มึงมานี่ มานี่เลยมึง มานี่ มา
เฮ้ยคุณหยุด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 
กูใช่ไหม
ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงคุณเห็นไหม
คุณทำอะไรอ่ะ
อย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมียนะเว้ยจะไปไหนก็ไป เฮ้ยมึงมานี่ มึง มันตัวดี
คุณจะไปไหน
ก็ไปช่วยเขานะสิ
คุณ
มามึงมานี่ มึงมากูบอกให้มา
ไป
ทำกับกูแบบนี้ใช่ไหม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำไมกูจะทำไม่ได้วะ
คุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคนอื่นมันผิดกฎหมายรู้ไหมแล้วนี่เขาเป็นผู้หญิงเขาสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาเข้าใจไหม
นี่เมียนายเหรอ
ไม่ใช่
คุณคะ ทำไมถึงยอมให้เขาตบล่ะคะ นี่คุณดูผู้ชายคนนี้สิมันทำร้ายผู้หญิงอะตบหน้าเขานะตบแรงมากด้วยแล้วดูนี่สิเลือดออกเต็มไปหมดเลย
ก็นี่มันเมียกู
ถึงเป็นเมียคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาเขาเป็นคนเท่าๆกันกับคุณทุกคนมีสิทธิ์ถึงแม้ว่าจะเป็นเมียคุณก็ตาม
กูจะตบจะตีเมียมันก็เรื่องของกูแล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยอีนี่
เฮ้ย พูดกันดีๆอย่าโวยวาย แกไม่มีสิทธิ์ไปตบเมียอย่างที่เขาบอกมันถูกแล้ว
แล้วนายจะเอายังไง
ฉันไม่อยากมีเรื่อง มันเสียเวลา
ดีแล้วก็ไม่ต้องมาเสือกเรื่องผัวเมีย กูจะตบมันให้มากกว่านี้อีกมันหนีไปมีชู้กูไปตามมันกลับมาเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกูจะเอาให้ปางตายเลยมึง
ถึงเขาจะมีชู้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขา
ใช่แกไม่มีสิทธิ์ สิ่งที่แกทำได้คือไปฟ้องหย่า
กูไม่ฟ้อง กูไม่ได้แต่งกับมันกูไม่มีทะเบียนเว้ย
งั้นก็เลิกกันไปแยกย้ายก็ปล่อยเขาไปสิ
กูไม่ใช่ควายที่จะยอมให้มันมาสวมเขา ไม่มีใครยอมหรอกเว้ย
ฉันจะพาเมียแกไป ที่เขาไปมีคนอื่นเพราะเขาไม่ได้รักแกแล้ว
ฮะ ทำไมพูดหมาแบบนี้
พูดกับหมาก็ต้องพูดหมาแบบนี้แหละ
เฮ้ย
คุณ มันเรียกพวกมาทำยังไงดี
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ